ผู้มีเกียรติครับเปอร์แม็กสามนะครับวิธีการใช้เนี่ยถ้าเราไม่ไม่ได้ใช้หลายจุดก็คือชีพจรสี่จุดเป็นหลัก ซึ่งจะประหยัดมากๆเลยนะครับนะ เวลาเปิดมาแล้วพยายามวางเนี่ยวางหงายนะครับ ประมาณประมาณหนึ่งเม็ดถั่วเขียว นะครับ ประมาณหนึ่งเม็ดถั่วเขียวครับเนาะ ใช้ครึ่งเม็ดแต้มที่ชีพจร ประมาณครึ่งเม็ดนะครับแต้มลงไปที่ชีพจร ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ชีพจรอีกฝั่งหนึ่ง ประกบกันเอง แล้วก็ถู วนซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้มีเกียรตินะถ้าเราวนขวามันจะตามเข็มนาฬิกา เร่งเวลาทำให้เราแก่เร็ว นะแต่ถ้าเราวนซ้ายมันย้อนครับย้อนเวลาทวนเข็มนาฬิกาย้อนเวลานะครับนะทำให้เราหนุ่มขึ้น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 เวลาเราวนเราก็ท่องไปด้วยครับนะครับว่าหนุ่มขึ้นเหมือนกับเราท่องคาถานี่แหละ แล้วเมื่อเมื่อเมื่อเราถูเสร็จแล้วเนี่ยเราใช้มือสวนกันอย่างนี้ก็ได้ครับเนื้อครีมจะซึมผ่านผิวหนังเข้าสู่กระแสเลือดแล้วเราก็ถูดันขึ้น ข้างนี้จะดันข้างนี้มาข้างนี้จะดันข้างนี้ไป นะเพื่อให้ให้เนื้ออ่าเนื้อครีมวิ่งไปตามเส้นเลือด ไล่ขึ้นนะครับส่วนที่เหลือ ที่ติดนิ้วนี้นะครับเราก็ใช้นิ้วมือเนี่ยถูให้เปียกทั้งสองนิ้วนะครับแล้วก็ ถูชีพจรข้าง ลูกกระเดือกสองข้างเนี่ย นะครับ ถูขึ้น แค่นี้เองฮะเสร็จละ สำหรับการดูแลสุขภาพช่วงเช้าหนึ่งครั้งก่อนนอนหนึ่งครั้ง ใช้ผ่านไปแปดวันสิ่งที่ท่านเห็นแน่นอนเลยครับหนึ่งผิวเนียน แน่นอนครับผิวเนียนแน่นอนแล้วก็ ใบหน้าท่านจะอ่อนเยาว์ขึ้นกว่าเดิม เห็นชัดๆครับมีคนทักแน่นอนว่าแปดวันผ่านไปเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ มันเหลือเชื่อ ทั้งหมดที่พูดมาอย่าเพิ่งเชื่อนะครับต้องลอง ต้องลอง ตัวนี้ไม่ใช่ยา แต่เป็นนวัตกรรมเพื่อความงามเพราะว่าตัวยาในนี้สมุนไพรสิบสามกลุ่ม อยู่ตรงนี้ แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มไม่ใช่ชนิดเดียวนะนะอย่างกลุ่มของวิตามินอย่างเงี้ยนะครับมันหลายชนิดมากๆเลยและแต่ละชนิดเนี่ยมันมีคุณประโยชน์ครอบคลุมเป็นสิบสิบอย่าง เนาะแล้วมันต้องมีตั้งสิบสามกลุ่ม มันจะครอบคลุมเป็นร้อยๆอย่างนะครับดังนั้นจึงมีผลพลอยได้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่รักความงามตัวนี้แหละครับจะมีผลพลอยได้ในทางที่ดีเป็นของแถม นะครับเป็นเอกพารวยสวยใสได้ตังค์
สนับสนุนโดย มูลนิธิศรีเจริญธรรม